ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นเครื่องบอกการเวลาผ่านไปเหมือนกับกลางวันกลางคืนนั่นก็เป็นเครื่องหมายการเวลาผ่านไปลมหายใจเข้าและออกนี่ก็เป็นเครื่องหมายการเวลาผ่านไป และเป็นเครื่องหมายชีวิตของเรานี่ล่วงไปเพราะว่าชีวิตก็หมายถึงเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปผ่านไปล่วงไปล่วงไปทุกลมหายใจเข้าและออกลมหายใจเข้าและออกของเราที่ผ่านมาจาํานวนเท่าไหร่ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดถึงผ่านลมหายใจเข้านั่นก็หมายถึงว่าชีวิตของเราผ่านไปชั่วขณะลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นก็บอกว่าชีวิตของเราผ่านออกไปผ่านไปเท่ารมขณะเท่าลมหายใจออกนั่นแล้วก็ลมหายใจเข้าก็นั่นก็หมายถึง ชีวิตของเราก็ผ่านไปผ่านไปทุกลมหายใจเข้าและออกไม่หยุดพักไม่หยุดสักขณะเดียวพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมสิ้นทุกขณะขณะใดไม่เสื่มสิ้นไม่มีลมหายใจเข้าอันนี้ก็เป็นเครื่องบอกชีวิตของ ของเราอยู่ได้ก็เพราะลงหายใจเข้าแล้วออกไปถ้าหากว่าเข้าแล้วไม่ออกําว่าชีวิตของเราคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็หมดถ้าหากว่าออกไปแล้วไม่เข้าอาว่าชีวิตของเราก็หมดนี่ยังเข้ายังออกยังเข้ายังออกบอกว่าเรานี่ยังมีชีวิตอยู่ และลมหายใจเข้าและออกนี้เขาจะออกเขาจะเข้าอย่างนี้ตลอดการไปหรือไม่เราก็ต้องตอบเราเองว่าเขาจะหายใจเข้าและออกดูต่อไปจนกระทั่งถึงขณะที่เขาหยุดหยุดเมื่อไรเราไม่ทราบในเมื่อหยุดแล้วหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นมานี้ เขาสิ้นสุดตรงนั้นจะสิ้นสุดในขณะลมหายใจเข้าหรือในขณะลมหายใจออกเราก็ยังไม่ทราบเพราะขณะนั้นยังไม่ทันถึงแต่ขณะนั้นจะต้องถึงอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ถึงในขณะเข้าก็ถึงในขณะออกอันนี้ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ในมาวานเป็นจริงเป็นอย่างนี้ จะหาตรงไหนเป็นตัวเป็นตนของเราไม่มีจะหาตรงไหนเป็นของเราไม่มีละคนในโลกทั้งหมดจะหาคนในโลกรายใดที่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวเป็นตนไม่มีเพราะคนในโลกทั้งหมดเกิดมาก็ล้่นแต่ที่จะต้องตายวยกันทท้งนั้น ในเมื่อเกิดมากะต้องตายและคนในโลกที่เกิดมาจะเป็นตัวเป็นตเนตเป็นของใครไล่ารอ่มันความจริงเป็นอย่างนี้แลพระพุทธเจ้าท่านจึงให้ทรงระลึกถึงความจริงใครมาจิตใจของเราในเมื่อระลึกถึงความจริงอยู่เสมอความจริงนี้เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่จะบันทอน สิ่งที่ไม่เป็นธรรมความคิดของเราที่ไม่ชอบทำนั่งนับวันที่จะลดน้อยลงไปความโลภไม่รู้จะไปโลภเอาอะไรพอโลภมาก็โลภขอเอาของโลกมาแล้วก็ต้องคืนไปเป็นของโลกความโกรธก็ไม่รู้จะไปโกรธอะไรเพราะในโลกทั้งหมดก็ล้วนแตกแล้วแต่ของที่เกิดมาตายทั้งนั้น ไม่รู้จะไปโกรธทำอะไรความหลงก็ไม่รู้จะไปหลงอะไรเพราะในโลกทั้งหมดก็มีแต่ที่จะเกิดมาตายสัจธรรมเป็นธรรมชาติที่จะกําจัดความหลงในเมื่อศัจธรรมเราเริ่มถึงอยู่เสมอเราก็สามารถเข้าใจในศัจธรรมนั่นได้ในเมื่อเราเข้าใจในศัจธรรมนั้นความหลงในในศัจจธรรมของเราก็น้อยลงไปหรือหมดไป ความโลภจะไปโลภอะไรความโกรธจะไปโกรธอะไรในเมื่อความหลงของเราไม่มีจียงวัดการระลึกถึงสัจธรรมของจริงเป็นธรรมที่จะกำจัดใจของเราที่หลงให้ลดน้อยและให้หมดทิ้นไปกลายเป็นจิตที่รู้ขึ้นมารู้สัจธรรมรู้เพราะระลึกถึงและเอาสัจธรรมมาเป็นอารมณ์เลึกถึงให้มากๆใจของเราก็มีโอกาสที่จะรู้จะเห็นสัจธรรม สร้างความเป็นจริงนั่นได้ด้วยวิธีการที่ระลึกถึงอยู่เสมอผมก็เป็นของสัจธรรมเพราะผมแต่ละเส้นเขาก็เกิดอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปอยู่เสมอคนก็เหมือนกันเขาก็เกิดอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปเสมอส่วนใดๆก็ช่างในสรีระทั้งหมดนี่เขากเกิดขึ้นอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปเสมอ ในร่างในสรีระร่างกายของเราและในสรีระร่างกายสิ่งที่มีในโลกทั้งหมดด้วนแล้วแต่เกิดขึ้นแล้วก็ี่สลายไปด้วนแต่เกิดขึ้นแล้วก็สลายไปทั้งนั้นไม่มีโอกาสใดจะไม่มีสักโอกาสใดที่จะไม่เกิดและไม่มีโอกาสใ,ในสักขณะที่จะไม่ตายม,มีเรียงว่ากองเกิดกองตาย เต็มอยู่ในโลกและก็เต็มอยู่ในเราเต็มอยู่ในโลกโลกาธาตุทั้งหมดก็คือกองเกิดกองตายและมีการเกิดการตายอยู่กันทุกขณะตลอดกาลในที่สุด <ใน S 1> ก็สลายไปหมดหความจริงเป็นอย่างนี้เราระลึกถึงความจริงอยู่เสมอจะทําให้ใจของเรานี่มีมีความสว่างกระแจงแจ้งกระจ่างแจ้งขึ้นเป็นลําดับลําดับเพราะในเมื่อเราระลึกถึงความจริง เราก็มีโอกาสที่จะทรา,าบความจริงทราบความจริงและมีโอกาสที่สว่างกระจ่างแจ้งในเมื่อใจของเรารู้ความจริงแจ่มแจ้งขึ้นมาความหลงมันก็หมดอย่าไปหลงอะไรตรงไหนก็มีแต่กองต้องเกิดกองใ้กองเกิดกองแก่กองตายตรงไหนก็มีแต่กองเกิดกองตายตรงไหนก็มีแต่กองเกิดกองตาย จะสมมติว่าเป็นหญิงน่ก็คือเอาของเกิดแต่มาตายมาสมมต shimmer. ิจะสมมติเราเป็นชายก็เอาของเกิดมาตายเรก่อมาสมมติกันเกิดมาที่แรกเรียกว่าเด็กคําว่าเด็กเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเด็กคําว่าหนุ่มสาวผมคนเล็สิ่งที่เกิดมาท้อก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวแก่เท่าชรลาถ้าเออผมขนเด็บวันหนังผมที่ขาวผมที่งอกผมก็ไม่รู้ว่าผมแก่ ขนก็เหมือนกันถึงจะสีขาวสีเปล ulously, komm, Gore, ksi, ี่ยนแปลงไปเยนี <t <t ่ขนนั่นก็ไม่รู้ว่าขนแก่นี่เล็บก็เหมือนกันเล็บอันไหนรู้ว่าเล็บแก่มีไหมฟันอันไหนรู้จักว่าฟันแก่แก่มีไหมทั้งฟันนั่นหลุดไปฟันนั่นก็ยังไม่รู้ว่าฟันแก่ฟันนั่นจะสึกก่อนใบฟันนั้นก็ไม่รู้ว่าฟันฟันแก่หนังก็เหมือนกันหนังจะเหี่ยวหนังจะยาหนังจะอยู่ในสภาพที่คันใหญ่ข้ามค่าขนาดไหนหนังนั้นก็ไม่รู้ว่าหนังข้ามค่าหนังนั้นก็ไม่รู้ว่าหนังแก่ ร่างกายอันนี้ทั้งหมดเป็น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 ส่วนที่ไม่รู้เรื่องอะไรธรรมชาติใจธรรมชาติธาตุรูเท่านั้นเขารู้รู้ว่าอันนั้นเป็นผมอันนั้นเป็นคนอันนั้นเป็นเล็บรู้อย่างสมมุติกันแล้วพอหลงสมมุติอันนั้นอีกว่าทีผมเป็นคนไอ้ผมเป็นคนขนเป็นคนเล็บเป็นคนสรีระร่างกายทั้งหมดอันนี้เป็นคนนี่เกิดความยินดีเกิดความไข่เกิดความปราถนาขึ้นมา น่ารักน่าปราถนาขึ้นมาเพราะเห็นว่าเป็นคนเป็นเราเป็นเขาจริงเหล่านี้มันทําให้จิตของเราลืมหลงมัวเมาลืมหลงมัวเมา,าเพราะในสิ่งที่เกิดมาตายนี่เองไม่ใช่ล่มหลงมัวเมาสิ่งที่ไม่เกิดมาและไม่สิ่งที่ไม่เกิดมาในโลกและก็ไม่ตายไป อะไรเป็นความดีอะไรเป็นความดีทําแต่จิตใจใจให้ยิ่งเต็มปฏิความรงกำลังความสามารถของของเราเป็นการสร้างบารมีคนเราไม่ยยิ่งยอนกว่ากันคนเราไม่เสมอกันเนื่องจากว่ายิ่งยอนจะไม่เสมอกันเพราะการสร้างบารมีเราไม่ต้องการสร้างบารมีเพื่ออะไรสร้างบารมีเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความพ้น จากความเกิดเพื่อพ้นจากความแก่เพื่อพ้นจากความตายเพื่อพ้นจากความลุ่มหลงโมลเมาจิงที่สัตว์โลกลุ่มหลงโมลลุ่มหลงโมเมากันต้องการพ้นจากสิ่งที่สัตว์โลกลุ่มหลงโมลลุ่มหลงโมลเมากันต้องพ้นจะต้องการที่จะพ้นจากความเกิดพ้นจากความแก่พ้นจากความตายต้องการเข้าถึงความบริสุทธิ์สุดส่วนภายในจิตใจอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงรู้พระพุทธเจ้าทรงถึงนั่นไม่ได้ เราทั้งหลายสร้างบาร,รมีต้องการถึงจุดนี้ในระหว่างที่ไม่ถึงจุดนี้บาร,รมีนั่นจะเสริมสร้างเราให้สูงส่งอยู่ในยิ่ง,ย,งยิ่งขึ้นไปในโลกอันนี้เป็นสถานที่สร้างบารมีทมและโลกอันนี้เป็นสถานที่สร้างบาปใครมีสติปัญญามีโอกาสใช้โลกอันนี้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโลกอันนี้คนไหนโง่คนไหนไม่มีสติปัญญาเกี่ยวข้องข้อผ้าสมาคอาคมก็คนโง่ดึงกันจูงกันนไปสร้างแต่บาปนี่เป็นข้าแม่ในเมื่อตา่างดึงกันจูงกันไปสร้างแต่บาปเลยก็ดึงกันแม่เข้าไปหาความมืดมนอนทการดึงเข้าไปในการที่จะบันทอนเจ้าของให้ตกต่ำยิ่งขึ้นไป การที่จะดึงเราในดึงสังคมเราต้องดึงเราเราต้องดึงเราจะดึงไปในทางสู่ไอ้เนีสร้างสรรจะดึงไปในทางที่ทําลายเราต้องดึงเราีะก่อนจึงมีโอกาสที่จะดึงคนอื่นได้ขณะนี้เราพากันดึงเราอยู่เสมอดึงเราให้เข้าถึงความสงบดึงเราให้เข้าถึงความปราศจากสิ่งที่เป็นกรรมเป็นเวรดึงเราให้ให้เข้าถึง ให้ให้พ้นจากสิ่งที่เป็นความชั่วความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความชั่วทางใจนี่เราดึงเราให้ให้พ้นจากความชั่วนั้นๆดึงเราให้เข้าถึงความดีทางกายดึงเราให้เข้าถึงความดีทางวาจาดึงเราให้เข้าถึงความดีทางใจดึงเราให้เข้าถึงความสงบภายในจิตในใจ กายของเราสงบแล้วโทษมันมีวาจาของเราก็ก็สงบแล้วไม่มีการกล่าวสิ่งที่เป็นโทษจิตใจของเรานี้ยังไม่เคยสงบยังไม่เคเร,รียบร้อยดึงเข้าหาความสงบให้มากดึงเข้าควาหาความสงบให้ยิ่งและขพยา,ยามดึงเข้าหาสติดึงเข้าหาสัมปชัญญสะสติคือในกล้ตั้งใจเอาไว้แล้ล้สัมปชัญญะความระลึกระลึกได้ระลึกถึงระลึกถึสมา นี่สัมปชติสัมปัญญะดึงเข้ามาสติดึงเข้ามาหาสัปชัญญะดึงเข้ามาหากายดึงเข้ามาหาใจดึงเข้ามาหาจิตใจอันเดียวนี้ในเมื่อเราน้อมใจเข้ามาดึงใจของเราเข้ามาหาใจดึงใจของเราเข้ามาหาใจนี่แหละเรียกว่าเราปฏิบัติธรรมเพราะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ดึงใจเข้ามาหาใจดึงเราเข้ามาหาเราน้มเราเข้ามาหาเราเรียกว่าน้อมน้อมจิตน้อมใจเข้ามา น้อมเข้ามาไหวที่ไหนน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาใจนี่ในมันน้อมเข้ามาหาใจมากๆใจของเราก็เริ่มสงบขึ้นเพราะไม่มีการส่งไปที่มันไม่สงบที่มันไม่สงบก็เพราะมีแต่ส่งไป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 หาอะไรก็ไม่รู้ส่งมามากพบมากชติและจะส่งต่อไปอีกมาพบมากชาติตัวนี้แต่ส่งไปวุ่นวายใจที่จะพ้นจากความวุ่นวายได้คือใจที่น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาไม่ส่งออกไปความวุ่นวายจะมีอย่างไร สังเกตุมาวนวาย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 จะเดื่อื่นๆถ้าหากว่าเราไม่สนใจไปเรื่องอื่นๆใจของเราจะวนวายไหมนี่น้อมเข้ามานี้จินการเป็นการจึงเป็นการที่เรียกว่าให้ใจของเราพ้นจากความวนวายพ้นจากกระแสโลกกระแสโลกก็คือกระแสความวนวายน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาธรรมน้อมเข้ามาหาใจนี่แหละน้อมเข้ามาธรรมในเมื่อน้อมเข้ามาหาใจได้เรียกว่าน้อมเข้าถึงธรรมเราก็จะพ้นจาก จักใจกระแสความุ่นวายของโลกได้นี่ต่อไปนี้ให้พากันทําความสงบภายในจิตในใจของเราน้อมใจเข้ามาหาใจน้อมใจเข้ามาหาธรรมเข้าถึงใจเข้าถึงธรรมแล้วความวุ่นวายของในใจไม่มีเพราะเราไม่ส่งไปความวุ่นวายจะแล่นมาหาใจของเราได้อย่างไรพากันน้อมเข้ามาหาความสงบอนั่งสมาธิกันต่อไป ตั้งใจตั้งใจตั้งใจให้มากทำความเคารพให้มากตั้งใจให้มากผลของการปฏิบัติของเราจึงได้ผลเป็นที่ประทับใจของเรา,เาพุทธเจ้าไมา่สนใจไปอดีตเพราะมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วกัเหมือนกัแล้วแล้วเหมือนกับอาหารที่เราประทานเข้าปากไปแล้วจะเอามาคิดเป็นอารมณ์ทําไมกับของมันแล้วไปแล้วใจอร่อยเทกันนัดไหนมันก็ผ่านไปแล้ว จะเปรี้ยวจะมันจะเผ็ดมันก็ผ่านไปแล้วเปรี้ยวจะแก่ให้มันเป็นหวานก็ไม่ได้หวานจะไปแกะให้มันเป็นเค็มก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเรื่องอดีตทั้งหมดไม่ไม่สนใจไปเกี่ยวข้องอนาคตก็ไม่ส่งไปเกี่ยวข้องการข้างหน้ายังไม่ไปถึงเกี่ยวข้องมันก็ไม่ได้ไม่ทำเดชเป็นประโยชน์ขึ้นมาพระพุทธเ,เจ้าท่าน แลนเสริญการเอาใจอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมีอะไรปัจจุบันนี่ก็มีลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้เอาใจอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก่อนเอาใจของเราอยู่ก็ผู้รู้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนั้นแล้วมันมีอะไรแล้วก็มีนั่งอันนี้นั่งอันนี้มันก็เหมือนกับกองเหมือนกับกองพลจอมบวกมันไม่รู้อะไร ในมาไม่ในมาไอจิตไม่มีแล้วอันนี้มันจะรู้อะไรในมาความรู้อันนี้มันออกจากร่างอันนี้ละความร่างกายอันนี้มันจะรู้อะไรนี่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน,นของทิ้งแล้วเลาก็ทิ้งแล้วกว็ลวกวโลกที่เกิดมาคนที่เกิดมาในโลกก็ทิ้งกันตำในทิ้งกัน ทั้งนั้นและก็ทิ้งกันมาแล้วและก็ยังจะทิ้งกันต่อไปเราเราเดี๋ยวนี้ก็ยังจะทิ้งกันต่อยังจะทิ้งไม่มีใครสกายที่ไม่ทิ้งสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านอุปท่านเปรียบไว้เหมือนกับทอนไม้และท่อนฟืนนี้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้ก็ยังยังบอกถ้าลมหายใจเข้าลมหายใจอ,ออกมันหยุดทํางานว่าไรนี่ก็เป็นท่อนไม้และท่อนฟืนเป็นของทิ้ง แล้วจะต้องเป็นของแท่งจริงๆอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถ้ารู้ถ้ารู้อน,นันตทรงความเป็นธาตุรู้อย่างนั้นจิตของเราเป็นจิตอยู่อย่างนั้นไม่ได้ดับไม่ได้แตกไม่ได้ตายไม่ได้เป็นธาไม่ได้เป็นกองไอ้ท่อนไม้ท่อนฟืนอย่างที่ยางเมื่อผมขนได้ฟันหนังนี่จิตเป็นจิตร่างกายเป็นร่างกายธาตุรู้เป็นธาตุรู้ธาตุไม่รู้เป็นธาตุไม่รู้ี เอาใจของเราดูเสียดูกองเกิดดูกองแก่ดูกองตายแล้วเอาใจของเราดูดูจ JA. ิตที่เราเลยจิตที่เราเอาไปดูดูจิตที่ดูกองเกิดดูกองแก่ดูกองตายดูจิตที่รู้กองเกิดรู้กองแก่รู้กองตายเอาจิตที่รู้อยู่ซะดูจิตที่รู้อยู่ซะอยู่เอาจิตที่รู้ดูจิตที่รู้ในที่สุดมันก็มีแต่รู้อันเดียวเท่านี้ อื่นทั้งหมดไม่มีอะไรแล้วอะไรมันเกิดอะไรมันเกิดมันจะเกิดดีเกิดชั่วเกิดอะไรต่ออะไรมันก็เกิดในธาตุอันนี้เพราะพุทธเย้าท่านแปลว่าเกิดจากใจอันเดียวการปฏิบัติใจนี่ลนะ่ละมันเป็นการปฏิบัติศูนย์รวมของการสร้างสรรค์และปฏิบัติศูนย์รวมของปฏิบัติอยู่ที่ศูนย์รวมของสิ่งที่เกิดขึ้นในทาง,ทางในทางที่สร้างสรรค์และในทางที่ทำลาย ในเมื่อเราปฏิบัติอยู่ที่นี้อะไรที่จะสร้างสรร์เราก็ทําให้ยิ่งอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการลบล้างทําลายเราให้เสียหายเราก็ไ,กไม่เราก็ปฏิเสธเสียตัดออกความคิดอันนั้นตัดออกความคิดอันนั้นความคิดทั้งหมดออกจากใจเราเห็นความคิดออกอะไรเป็นความคิดที่สร้างสรร์เราก็ทําตามเขาไปอะไรตามที่เป็นความคิดที่เป็นนที่จะทาลายสร้างาความเสียหายให้แกเราเนี่อันนั้นเราก็ตัดออกไปนี่ละบาปละอย่างนี้ ละใบละบาปคือความคิดที่ไม่ดีละความคิดที่ไม่ดีเพราะมันเป็นบาปละตรงนี้แล้วเราจะไม่มีโอกาสไปทําบาปเราก็จะเป็นผู้ที่ปลอดภัยว่างจากบาปบาปนี้เพราะไม่ไปทําไม่มีอะไรอดีตผ่านไปอนาคตยังไม่มาถึงอย่าไปกังวลอย่าไปคิดถึงปัจจุบันรู้อยู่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 อยู่ก็รู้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 เอาสติสัมปชัญญะอยู่ก็รู้อันเดียว